สี่ตัววินก็คือ 68 35 สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมกับแนวทางประจำวันของฮานอยนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม 2566 นะครับพี่น้อง <coughs> ก็สำหรับฮานอยก็เดินดีต่อเนื่องครับ วานนี้เข้าทั้งพิเศษแล้วก็ปกติครับ 16 เข้าพิเศษครับ แล้วก็มาเข้าปกติ รอบ 5 โมงครับ เอ้ย รอบ 6 โมงครับ ปกติก็คือ 74 เลขในตารางครับ ให้วิ่ง 7 เมื่อวานนะครับ วิ่ง 7 กับ 8 เท่า 8 ว่าเข้า เข้าที่วิ่ง 7 ครับผม ถือว่าเดินดีพอสมควรนะครับพี่น้อง สำหรับแนวทางประจำวันของบ่าวอ้วน ก็มื้อนี้มีมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ สำหรับแนวทางประจำวัน แล้วก็เลขลาวก็เฮ็ดออกมาแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกคลิปหนึ่งครับ เลขของรัฐบาลลาวของวันที่ นี่วันที่ 9 วันจันทร์ที่ 9 นะครับ ตุลาคม 2566 ครับ เฉพาะแนวทางของรัฐบาลลาวครับ เฮ็ดออกมาแล้วครับ เดี๋ยวก็สิลงคลิปถัดไปแล้วครับ ลงให้ตั้งแต่มื้อนี้แหละครับ ลงคลิป เพราะว่าเน็ตช้าครับ เสื้อสิอัปโหลดได้ก็ จั่งมื้อวานนี้อัปโหลดคลิปตั้งแต่เที่ยงพุ้น ไปอัปโหลดได้ประมาณ 4 โมง 4 โมงแลงครับ เน็ตใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง ก็เลยต้องลงให้ก่อน ก็แนวทางประจำวันมื้อนี้ของฮานอยนี่ถือว่าเดินดีครับ เดินดีซุมื้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดเข้าไปเบิ่งคลิปของบ่าวอ้วนสิฮู้ครับ คลิปย้อนหลัง ถือว่าฮานอยนี่เดินดีพอสมควรเด้อครับ ผู้ลางคนนี่ก็สิว่า โอ้ มันแม่นบ่เดินดีนะ ให้กลับไปเบิ่งย้อนเด้อครับ ย้อนคลิป เบิ่งคลิปย้อนหลังครับ ครับ ย้ำนะครับว่าสนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ เด็กหรือเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรให้คำแนะนำนะครับ อันนี้แหละครับ มีมาแล้วครับ มื้อนี้ครับ แนวทางประจำ เลขวิ่ง วิ่งบนล่างก็คือ 3 กับ 5 ครับพี่น้อง จับคู่ให้ 683 835 ตัวเน้นๆก็คือ 683 เน้นทั้งสองคู่เลยพี่น้อง มันมีสองคู่ ส่วนสองตัวก็จับให้ 63 68 83 85 35 เลขล่างก็คือ 69 85 15 ตัวเน้นก็ 85 ครับ เลขล่าง เลขบนก็มี 83 กับ 35 ครับ ตัวเน้นครับ ของแนวทางฮานอยครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับ คือสิเห็นกันแล้วนะครับ ก็สำหรับแนวทางประจำวันของฮานอยก็คือสิประจำวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม 2566 ก็ได้เอาลงให้เรียบร้อยแล้วครับ ย้ำนะครับ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น เด็กหรือเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรให้คำแนะนำนะครับผม สุดท้ายนี้บ่าวอ้วนก็ขอลาพี่ลาน้องหมดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตาม กดติดตามให้กับบ่าวอ้วนนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์กับบ่าวอ้วนนะครับ ทั้งช่องเฟซบุ๊กแล้วก็ช่องยูทูบครับผม บ่าวอ้วนอีสานครับ บ่าวอ้วนขอลาแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ